นี่คือภาพของคฤหาสน์สวัสดิการย้อนเกล็ดครับ จะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะ แล้วก็ทั้ง สาม ชั้นจะมีภาพปริศนาครับ ในชั้นที่ หนึ่ง ถ้าเราเปิดประตูเข้ามาแล้วจะเจอรูปปริศนา สาม รูป มีรูปอุ้งสู่ความว่างเปล่า ทหารเฒ่าเดินเฉียงขวา แล้วก็เด็กหนุ่มยังเดินหน้า ขึ้นไปชั้น สอง จะเจอกับรูปปริศนาอีก สาม รูป ก็คือรูปเฒ่าแท้หนุ่มฝาแฝดเอ่ย ตาเฒ่าร้ายถอยหลัง หนุ่มโอหังเดินหน้า แล้วหลังจากนั้นถ้าเราขึ้นไปในชั้นที่ สาม ก็จะเจอกับรูปปริศนาอีก สี่รูปสุดท้าย ทหารหนุ่มมาเฉียงซ้าย เฒ่ากล้าเฉียงฝั่งซ้าย หนุ่มคุ้นคิดคลับคล้าย รูปสุดท้ายคือเฒ่าใบ้บ้าถอยหลัง เราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าสมบัติถูกซ่อนอยู่ที่ไหนของบ้านครับ โอเค มา มาที่แปลว่า กูไม่รู้อะไรเลย
One eternity later.
<laughs> ไม่ไหวแล้ว ตัวช่วย ตัวช่วย นักสืบตัวช่วย ช่วยผมด้วย ทฤษฎียังไง ไหนพูดสิ
ไปชั้นสองขึ้นบันไดเพราะบันไดมีทิศตะวันตกเราไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอรูปแรกเลยคือนกนกบิน
อ่า
ตาเท่าร้ายถอยหลังตาเท่านี่คืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
พ่อบ้าน เป็นพ่อบ้านตาเท่าร้ายอะโกหกมันไม่อยากให้เราไปหาสมบัติมันเลยถอยหลังเพราะเรารู้อยู่แล้วมันคือคนไม่ดีแต่เราไม่สนเพราะเราคือเด็กหนุ่มเจ้าเก็ตปะ หยุด
<laughs>
เสร็จปุ๊บเราก็เดินมาอีกนิดนึงจะเจอรูปอยู่ฝั่งขวาเป็นเฒ่าแท้หนุ่มฝาแฝดเอ่ยมีพ่อบ้านอีกคนนึงที่ปลอมตัวก็คือเป็นเด็กหนุ่มนั่นแหละปลอมตัวเป็นคนเฒ่าเข้าใจนะเข้าใจเสร็จปุ๊บเราเดินตรงไปตรงบันไดฝั่งที่ตะวันออกจะมีหนุ่มชี้ชี้พระอาทิตย์มันบอกว่าหนุ่มโอหังเดินหน้าโอหังไม่ฟังเดินหน้าขึ้นไปชั้นสามขึ้นไปชั้นสามเสร็จปุ๊บเราเจอบันไดมันบอกว่าเฒ่าใบบ้าถอยหลังก็คือคนเฒ่าพ่อบ้านคนแรกอ่ะมันใบบ้ามันเลยถอยหลังกลับมาเข้าใจไหมเสร็จปุ๊บมันบอกว่าทหารหนุ่มทหารหนุ่มก็คือเด็กหนุ่มที่ปลอมตัวเป็นคนเฒ่าแล้วเป็นทหาร มาเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายก็ไปทางอะไรทิศตะวันตกเฉียงเหนืออ่าเดินวนเลยขึ้นบันไดมาวนวนวนเสร็จปุ๊บมาเจออีกรูปหนึ่งเท่าก้าเฉียงฝั่งซ้ายเอาเท่าก้าอีกเฉียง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 มาเจออีกรูปหนึ่งเป็นรูปหนุ่มคุ้นคิดคับคล้ายคับคามันก็จะมาตรงกับไอ้ประตูนี้เห็นไหมรูปมันอยู่ตรงนี้ประตูทางเข้าตรงนี้จะเป็นยามห้องแรกจะเป็นยามยามเฝ้าสมบัติแล้วสมบัติอยู่ข้างในนี้เพราะว่าเวลาคนเราคนเราจะเก็บสมบัติอ่ะมันต้องเก็บด้านในสุดเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละคือที่เก็บสมบัติเราต้องบุกไปที่ตรงนี้
แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าสมบัติของจริงอยู่ที่ไหนก็สามารถไปติดตามต่อได้ในหนังสืออาชญะรีเย็นนวนิยายลำดับที่ สี่ จากหนังสือชุดฝาแฝดยอดนักสืบของกิติศักดิ์คงคา จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่บูธ อี สามสิบเอ็ด สำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ในมหกรรมหนังสือระดับชาติวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรือว่าถ้าใครไม่ได้มีโอกาสไปที่งานก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปและร้านค้าออนไลน์เลยครับฝากไปพิสูจน์ทฤษฎีอันยอดเยี่ยมของนักสืบเพชรกันด้วยนะครับว่าจะถูกหรือเปล่า